สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมกับรถ Swift GLX นะครับ คันนี้ก็แต่งโชว์อยู่บนโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากฟิล์มก่อนเลยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มของ Vox Ceramic นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน ตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะได้เป็นพวกล้อแม็กมาเลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก ส่วนชุดแต่งอันนี้เป็นชุดแต่งของ Santo นะครับ ติดเพิ่มเข้ามา ชุดแต่ง Santo รุ่น เอส ที วัน นะครับ ก็จะได้พวกสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะได้ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector เลยนะครับ ชุดแต่งนี้ก็มีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆของตัวท็อป ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะแปะอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่หูกระจก เดี๋ยวพาไปชมด้านในกัน อันนี้เป็นข้างในของตัวท็อปนะครับ ก็จะได้หน้าจอมาเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอสัมผัสของตัวท็อป แล้วก็ความสว่างของฟิล์มก็จะประมาณนี้เลย ส่วนพวงมาลัยก็จะมี cruise control ให้นะครับ แล้วก็ multifunction ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเรือนไมล์อ่ะอันนี้ภายในตัวรถนะครับ เดิมๆเป็นเบาะผ้า ตัวท็อปเขาก็จะมีถุงลมนะครับ คู่มีคู่หน้าครับ แล้วก็ตรงเบาะคนนั่งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนไว้นะครับ Airbag แล้วก็มีตรงเสา บี นะครับ ถุงลมสามคู่ แล้วก็มีดิสเบรกสี่ล้อนะครับ อ่า อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็สามารถพับเบาะลงมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ท้ายรถอันนี้ก็มีที่ใส่คาร์ซีทนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เบาะพับ หกสิบสี่สิบ แล้วก็มีชุดบ่ายยางอะไหล่ให้นะครับ สำหรับราคานะครับก็จะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ